วิชาคณิตศาสตร์
การบ้านในหนังสือพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 4 ค่ะ ค่ะเด็กๆเปิดมาหน้าที่ 4 นะคะ จะมองเห็นภาพผักนะคะลูก จะมีมะเขือเทศ ผักกาด แครอท แล้วก็พริกนะคะ ค่ะคำสั่งเขาบอกว่า นับภาพและเขียนวงกลมล้อมรอบจำนวนที่ถูกต้องนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปวงกลมล้อมรอบตัวเลขเราต้องนับผักก่อนนะคะ ค่ะ ช่องแรกเลยเรามานับมะเขือเทศว่ามีมะเขือเทศทั้งหมดกี่ลูกนะคะ ค่ะเราไปนับพร้อมกันเลยค่ะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นับได้ทั้งหมดกี่ลูกคะลูก นับได้ทั้งหมด9ลูกนะคะ ค่ะเรามาดูช่องมะเขือเทศกันว่ามีเลขอะไรบ้าง ตัวนี้เลขอะไรคะ เลข1เลข3เลข9ค่ะเมื่อกี้เรานับได้เท่าไหร่คะลูก นับได้9เด็กๆก็วงกลมนะคะเลข9เลยนะคะวงกลม เรานับได้9เราก็วงกลมเลข9นะคะค่ะต่อไปเป็นรูปผักกาดเราไปนับกันนะคะว่ามีผักกาดทั้งหมดกี่ หัว ค่ะเราไปนับพร้อมกันเลยค่ะนับ 1 2 3 4 5นับผักกาดได้5ช่องของผักกาดเลข5อยู่ไหนคะเลข5มีหลังคาลูก ค่ะอันนี้เลขอะไรเอ่ย เลข5เลข2เลข6เรานับได้5เราก็วงกลมเลข5นะคะอันนี้คือเลข5เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบเลข5นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามานับพริกกันนะคะลูก ค่ะพริกนะคะเราไปนับกันว่ามีพริกทั้งหมดกี่ลูกนับ 1 2 3 4 5 5แล้ว6 6แล้ว7นะคะค่ะเราต้องนับไปทีละแถวนะคะลูก ได้ทั้งหมด7ลูกนะคะ ค่ะ เลข7อยู่ไหนเอ่ยอันนี้เลขอะไรคะลูก เลข4นะคะ ค่ะอันนี้ล่ะเลข7อันนี้เลข0นะคะค่ะเด็กๆก็วงกลมเลข7นะคะวงกลมเลข7นะคะลูก ค่ะต่อไปเป็นภาพแครอท นะคะแถวนี้แครอท เราไปนับแครอทกันนะคะว่ามีทั้งหมดกี่หัว ค่ะเรานับเป็นทีละแถวนะคะลูกนับ1 2 2แล้ว3 3แล้ว4นับแครอททั้งหมดได้4นะคะค่ะเด็กๆก็วงกลมเลข4นะคะอันนี้เลขอะไรคะลูก เลข8นะคะค่ะอันนี้ล่ะ เลข4นะคะ อันนี้เลข9เด็กๆก็วงกลม เลข4นะคะ ค่ะ ถ้าหากเด็กๆจะให้นับง่ายนะคะลูกเด็กๆระบายสีไปก่อนนะคะ พริกเด็กๆก็ระบายสีพริกให้เหมือนกันเลยทุกลูกเลยนะคะค่ะแครอทก็เหมือนกันเด็กๆก็ระบายสีแครอทสีส้มนะคะให้เหมือนกันหมด เราจะได้นับง่ายนะคะลูกค่ะต่อไปเราไปดูหน้าที่5กันนะคะ ค่ะหน้าที่5นะคะลูก คำสั่งเขาบอกว่านับภาพและเขียนวงกลมล้อมรอบจำนวนที่ถูกต้อง ค่ะหน้านี้เป็นรูปภาพผลไม้นะคะค่ะ จะมีส้มโอ มีส้ม มีสับปะรด มีทุเรียนนะคะ ค่ะ ช่องแรกเลยเป็นส้มโอนะคะเด็กๆดูแถวแรกตรงนี้นะคะลูกอันนี้เขาเรียกว่าส้มโอนะคะ ค่ะเราไปนับกันว่ามีส้มโอทั้งหมดกี่ลูกนับ1 2 3ค่ะมีส้มโอ ทั้งหมด3ลูกนะคะค่ะเราไปดูช่องส้มโอนะคะว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง อันนี้คือเลข5นะคะ เลข3เลข7เรานับส้มโอ ได้กี่ลูกคะลูกเมื่อกี้3นะคะค่ะเราก็วงกลมเลข3ไหนเลข3เอ่ยเลข3ตรงนี้นะคะลูก ค่ะเด็กๆก็วงกลมเลข3เลยนะคะ ค่ะแถวต่อไป เป็นส้มนะคะส้ม เราไปนับส้มกันนะคะว่ามีส้มทั้งหมดกี่ลูกค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ ได้นับส้มได้ทั้งหมด8ลูกนะคะค่ะเรามาดูช่องส้มกันเลข8อยู่ไหนอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือเลข4นะคะอันนี้เลข8เลข0เมื่อกี้เรานับได้8นะคะเราก็วงกลมเลข8ค่ะ ค่ะต่อไปเราไปนับสับปะรดกันนะคะ ค่ะสับปะรดนะคะลูกเราไปดูกันว่ามีสับปะรดทั้งหมด จำนวนกี่ลูกนะคะค่ะนับเลยค่ะนับ1 2 3 4 5 6นับสับปะรด ได้จำนวนทั้งหมด6ลูกนะคะค่ะ เลข6อยู่ไหน เรามาดูกันนะคะอันนี้คือเลข6นะคะเลข6หัวลง อันนี้เลข9หัวขึ้นนะคะอันนี้เลข1ค่ะเรานับได้ทั้งหมด6ลูกนะคะ แล้วก็วงกลมเลข6นะคะลูกวงกลมล้อมรอบเลข6นะคะ ค่ะต่อไปเราไปนับทุเรียนกันนะคะอันนี้เขาเรียกว่าทุเรียนมีทุเรียนทั้งหมดกี่ลูกนับ1 2ค่ะนับได้จำนวน2ลูกเลข2อยู่ไหนเลข2คอเป็ดนะคะอันนี้เลขอะไรคะลูก เลข5นะคะอันนี้ล่ะคะ เลข8อันนี้คือเลข2นะคะค่ะเลข2คอเป็ดเมื่อกี้เรานับทุเรียนได้2ลูกเราก็วงกลมเลข2นะคะ ค่ะเด็กๆก็วงกลมเลข2เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราไปดู วิธีทำการบ้านในสมุดเล่มสีเหลืองกันค่ะ